สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเช้าๆแบบนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆในระหว่างเดินทางมากรีดยางนะครับสมพรจะกรีดให้เสร็จก่อนรุ่งสางนะครับแล้วก็จะเหลือไว้ประมาณ สองถึงสาม แถวนะครับยางพารานะครับก่อนหน้านั้นนะครับ จะเป็นลักษณะเช่นนี้อยู่เรื่อยๆมานะครับแล้วก็มาถ่ายทำคลิป ต้นยางที่เหลือไว้นะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์และเทคนิคได้ถ่ายทำคลิปลงสู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนที่เข้ามารับชมทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ ทั้งแฟนเพจแล้วก็แฟนคลับแล้วก็ เอฟ ซี อยู่ ต่างภูมิลำเนาแล้วก็เพื่อนๆที่อาจจะเป็นคนอีสานบ้านเดียวกับสมพรนักสู้ชีวิตแบบรสชาติใน เดินทางในการกรีดยางพารานะครับเข้าสู่ฤดูหนาวลำบากแบบไหนฤดูฝนลำบากแบบไหนนะครับฤดูร้อนดำรงชีวิตอยู่แบบไหนโดยที่ งานที่เราได้กรีดยางนะครับปิดใบลงหรือผลัดใบนะครับก็จะมีงานอื่นเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆสำหรับทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับมีเนื้อหาเข้ามาสู่มาต้อนพ่อแม่พี่น้องดังนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้กับทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราทักทายเข้ามาเป็นภาษาอีสานเว้ามวนกันนะครับสำหรับทุกผู้ทุกคนนะครับสุผู้สุนามทั้งผู้เสียผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะบอว่าสิเป็นคนต่างวัยอายุหลายอายุหน่อยเข้ามาเรียนรู้นะครับเพื่อ ประสบการณ์ต่ออาชีพของเราได้อยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นคลิปนี้นะครับบอกกล่าวเล่าสิบสำหรับการเดินทาง เข้าสู่ฤดูที่เมฆหมอกอันพอสมควรหนาวก็หนาวบ่แท้นะครับฮ้อนก็ฮ้อนบ่จริงนะครับเป็นฤดูที่ปรับเปลี่ยน ตอนกลางคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ควรระมัดระวังนะครับกับสุขภาพพลานามัยของเรานะครับก็อากาศนี่จะเริ่มเปลี่ยนแจ้งข่าวทางช่องเลยเดินทางทุกวันนะครับไปมาหาสู่กับสวนยางเข้าสู่ธรรมชาติทุกวันนะครับก็ขั้นแรกเลยนะครับเราก็จะบอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับควรสวมแมสปิดจมูกใส่เสื้อประมาณ ตามเหมาะสมและสมควรนะครับพกเสื้อแขนยาวนะครับช่วงนี้ฤดูฝนก็จะเจือจางหลังจากฝนฤดูหายไปแล้วนะครับฤดูฝนที่ลงฤดูนะครับหายไปแล้วนะครับก็มีอาจจะอาจจะมีหมวกนะครับขออภัยที่บรรยายติดติดขัดขัดไปอยากให้เสียงเป็นกันเองกันเองเข้าสู่สภาวะอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ก็คือเสื้อเนี่ยเราต้องพกอยู่ประมาณแขนยาวหนึ่งตัวนะครับแขนสั้นหนึ่งตัวนะครับพกไปเลยใส่เหมือนสมพรเนี่ยแล้วก็เผื่อแขนยาวกันหนาวไว้หนึ่งตัวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับอากาศนี่เริ่มเปลี่ยนนะครับสมพรจะบอกนะมีผลมีมีผลกระทบของการกรีดยางด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือ ตอนเช้าเนี่ยหลังจากประมาณสี่ทุ่มอากาศจะเริ่มปรับ อุณหภูมิให้เย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณตีสองถึงตีสามนะครับก็จะเย็นแบบพอเหมาะพอควรนะครับหลังจากตีสามไปถึง ตีห้าหรือหกโมงเนี่ย ช่วงนี้จะเย็นยังไม่หนาวสักเท่าไหร่แต่หมอกจะเยอะการขับขี่ยานยนต์นะครับควรที่จะเปิดไฟหน้านะครับหรือไฟท้ายไฟรีนะครับเพื่อที่เดินทางให้ รถข้างหลังหรือรถข้างหน้าได้มองเห็นนะครับแล้วเราเนี่ยจะได้มองเห็นบุคคลที่เดินข้างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งบุคคลที่ออกกำลังกายปั่นจักรยานมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีไฟสาเล้งพ่วงหรือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ เข้ามาตรงนี้ระมัดระวังอย่างเป็นที่สุดเดินทางให้ปลอดภัยแล้วก็อย่าขับขี่เร็วเกิน เอ่อเกินไปนะครับควบคุมควบคุมความเร็วหรือควบคุมความไวของรถให้ได้ด้วยเนื่องจากหมอกหมอกลงเยอะนะครับฝน ถนนท้องถนนของเราเนี่ยจะเกิดการลื่นนะครับมาจากหมอกนะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยจะเกิดกระจกมัวนะครับ พยายามขับขี่ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดนะครับมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ เวลาที่เรา เข้ามาสู่ขั้นตอนในในในบทบาทของอ่าในภาพของเนื้อคลิปที่ผมได้ยกมาประกอบนะครับแล้วก็บรรยายทับไปนะครับมาคล้ายๆกับบอกกล่าวเล่าสิบสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อนๆที่เห็นผมว่า ทำงานเนี่ย แทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับมีบางคนมีบางคนที่บอกว่าสมพรไม่ได้ซักเสื้อผ้าไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เคยอาบน้ำไม่เคยทำอะไรเลยเหรอเห็นแต่ชุดชุดเดิมๆนะครับเห็นในชุดเดิมๆแบบ ก็ผมก็บอกตรงๆนะครับเกษตรกรนะครับ ในเมื่ออยู่ในเวลาการทำงานของเกษตรกรก็ต้องใส่แบบฟอร์มของเกษตรกรนะครับในเมื่อที่เข้าไป พบชุมชนหรือเพื่อนๆนะครับก็จะเป็น ในการปรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับอยู่แล้วนะครับก็จะมีใต้เบาะมอเตอร์ไซค์หนึ่งชุดนะครับในไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กที่เราไปไม่ว่าจะเป็นซาเล้งนะครับสมพรจะมีอุปกรณ์เสื้อผ้าอยู่ตลอดเวลาแต่ในการถ่ายทำคลิปนั้นๆนะครับเราทำเทคนิคเพื่อ ชาวเกษตรกรนะครับก็ต้องใส่ เสื้อผ้าที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเอาชุดละหมื่นมาใส่กรีดยางก็เสียดายตังค์นะครับเอาแบบที่พ่อแม่พี่น้องเขาบริจาคมานั่นแหละง่ายๆนะครับกินอยู่แบบเรียบง่ายง่ายๆนะครับแล้วก็ทำงานแบบ สไตล์สมพรที่ได้แชร์ลงคลิปทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับก็จะเห็นมี ผู้สาวคู่ใจซ้อนท้ายกับสมพรก็คือบ่เมียนไผหรอกครับกับเมียหรือภรรยาหรือว่ากิ๊กคนเก่านั่นแหละครับสาวผู้ไทยเยเตื่อยเปิด YouTube ทั้งประมาณทั้งสองหรือสามช่องถ้าใครสนใจว่าเรื่องราวเธอเป็นยังไงสามารถทำอะไรก้าวไกลเดินสู่ความสำเร็จได้ยังไงจน ผ่าน Exchange หรือได้รายได้เหมือนกับสมพรเนี่ยเรื่องราวเธอทำอะไรที่แชร์ลงไปมั่งนะครับเธอทำทั้งแอดเพจนะครับแอดกลุ่มนะครับ Facebook TikTok นะครับแล้วก็มาทำ YouTube ท่านใดสนใจก็เข้าไปกดติดตาม Subscribe หรือว่าทักแชท กับสาวผู้ไทยเยเตือได้นะครับอยากจะเป็น เอฟ ซี หรืออยากจะชมแบบบันเทิงหรืออยากจะชมแบบเยาะเย้ยก็ตามใจท่านอยากจะดุจะด่าจะว่าก็แล้วแต่นะครับเขายินดีต้อนรับอยู่สำหรับทางเพจก็จะมีการ ลงให้ชมนะครับ ทั้งความสนุกเฮฮานะครับ นี่เป็นเส้นทางระยะทางกว่าหกกิโลนะครับจากบ้านเช่าสมพรนะครับ เข้าสู่สวนนะครับกรีดทั้งหมดสี่สวนสวนละพันกว่าต้นนะครับสมพรใช้เวลากรีด ตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับหรือหกโมงเย็นนะครับตามสภาวะอากาศความอของของการปรับเปลี่ยนหรือว่าตามสภาวะในเวลาที่ว่างนะครับ ก็กรีดจนถึงประมาณ แปดโมงเช้าทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเดินทาง ใช้เวลาพักผ่อนบนรถนะครับแล้วก็มีสามวันถึงจะเข้า มาบ้านเช่านะครับเพื่ออัปเดต แบต หัวไฟนะครับที่เราจะส่องกรีดยางนะครับแล้วก็อัปเดตเสบียงน้ำดื่ม เติมหม้อน้ำนะครับพักเครื่องรถนะครับในระยะเวลาที่เรากรีดยางเนี่ยพักในตัวอยู่แล้วนะครับก็จะเข้ามาเช็คพวกลมยางพวกอะไรเงี้ยนะครับสามวันเข้ามาทีหนึ่งก็คืออาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะครับ มาถ่ายทอดบรรยากาศที่เข้าสู่ฤดูหนาวมาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับก็หนาวก็หนาวไม่แท้เขาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็คือหมอกลงเยอะนะครับก็คือหนาวแน่นะครับ ลงจนเหมือนกับฝนนะครับท้องถนนนี่จะเปียกเลยนะครับเปียกเหมือนกับฝนตกเลยแต่ที่จริงไม่ใช่ฝนนะครับหมอกเจ้าหมอกของเราหรือว่าภาษาเหนือเขาเรียกน้ำเหมยนะครับ ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนถึงสวนเนี่ย เราก็จะเริ่มกรีด นะครับกรีดให้ให้ให้เสร็จก่อนรุ่งสางนะครับสำหรับสองสวนแรกที่เราเดินทางนะครับแล้วก็อีกสองสวนหลังเนี่ยให้เสร็จ ก่อนสี่ทุ่มนะครับพักผ่อนจากสี่ทุ่มนะครับตื่นประมาณตีสี่นะครับตื่นประมาณตีสามหรือตีสี่นะครับใช้เวลาพักผ่อนในระยะเวลาที่เรากรีดยางเสร็จเนี่ย สี่ชั่วโมงต่อสองสวนนะครับ พอกรีดเสร็จสวนสุดท้ายเนี่ยสวนที่สี่เนี่ยต้องให้เสร็จก่อนสิบโมงนะครับเข้ามาพักผ่อนหกชั่วโมงรวดนะครับจะเป็นพักผ่อนหย่อนกายหรือว่าจะนั่งรับมีดปรับแต่งมีดนะครับออกคลิปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ของเรานะครับ มาบอกกล่าวเล่าสิบสำหรับบรรยากาศนะครับหรือว่าแนะนำสวนยางต่างๆที่เข้ามาชมนะครับคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องของคนเดินดินกรีดยางจะติชมจะด่าจะว่าหรือจะเข้ามาทักทายถาม สารทุกข์สุขดิบนะครับก็จะแชร์สู่คลิปนะครับบางครั้งก็จะมีไลฟ์สดมั่งนะครับส่วนคลิปนี้สมพรเก็บภาพบรรยากาศเท่าที่เห็นนะครับในการเดินทางลำบากหรือง่ายดายก็ ควรคิดพิจารณาเข้าชมดูนะครับจะมีเนื้อหามากมายนะครับต่อจากนี้ไปนะครับคนใดที่ Subscribe หรือว่าเข้ามาเป็นแฟน เอฟ ซี ของสมพรนะครับหรือเป็นสมาชิกให้กำลังใจกับสมพรอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับที่ได้ถ่ายทอดคลิปลงไปนี้หลังจากนี้ไปก็จะเป็นคลิปที่ดูเดือดยิ่งกว่านี้ก็คือราคายางที่สมพรเคยบอกไว้ว่าราคาจะพุ่งขึ้นก่อนถึงปีใหม่นะครับใกล้จะถึงปีใหม่เนี่ยราคายางจะลงเนื่องจากโรงงานปิดหลังจากนั้นสมพรจะอัปเดตทั้งราคายางเทคนิคกรีดยางพารานะครับตรวจสอบน้ำยางความข้นตรวจสอบการ กรีดยางนะครับว่าควรที่จะบำรุงปุ๋ยต่อไปไหมปีหน้าหรือปุ๋ยเพียงพอแล้วหรือยางสมบูรณ์แล้วนะครับใครที่อยากได้เทคนิคดีๆก็ Subscribe ทิ้งไว้นะครับหรือสั่นกระดิ่งทิ้งไว้นะครับในการที่ ออกคลิปไปก็ อาจจะได้ตอบเป็นบางคอมเมนต์แต่อ่านอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ ทำช่อง YouTube นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับสมพรก็จะ บอกตรงๆเลยนะครับไม่อยากแลกซับแต่กลับไปให้เป็นกำลังใจแทนนะครับกลับไปให้เป็นกำลังใจแทนนะครับเพราะว่า เรื่องของเรื่องนะครับสมพรที่เข้าไปหาเพื่อนๆที่ทำ YouTube ช่องเดียวกันนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนๆที่ทำช่องเหมือนกันนะครับจะเป็น Subscribe ไว้ที่พันหรือหมื่นหรือแสนนะครับมันก็ไม่แตกต่าง กันสักเท่าไหร่นะครับท่านมีคนติดตามอยู่แสนคน ไม่มีคนชมหรือไม่มียอดวิวหรือไม่มีการทำคลิปลงมันก็เหมือนกันนะครับแต่คนที่มี Subscribe อยู่ประมาณพันคนหรือผ่าน AdSense นะครับถ้ามียอดวิวประมาณ สองถึงสาม แสน สี่ถึงห้า แสนต่อคลิปนะครับหรือว่า หลักหมื่นหลักพันก็ตามตามแต่ท่านจะ บรรยายในคลิปลงไปนะครับ มันอยู่ที่แฟนเพจของท่านหรือแฟน เอฟ ซี ของท่านจะให้กำลังใจมากขนาดไหนไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมีคนบุคคลที่เข้ามาติดตามมากน้อยสักเพียงใดนะครับสมพรได้ตะเวนไปให้กำลังใจกับเพื่อนๆไลฟ์สด ต้องคิดว่าสมพรไม่ได้ไปแลกทรัพย์นะครับไปเพื่อความสนุกสนานไปเพื่อ อยากเข้าร่วมเป็นกำลังใจกับเพื่อนเฉยๆนะครับคนมีใจมาก็ไม่ได้ว่าคนมีกำลังใจมาตอบรับขับสู้ก็ไม่ได้ว่าสามารถทักทายเข้ามา หากันได้นะครับสามารถเข้ามาเล่นที่ไลฟ์สด อย่าให้เป็นเวลาที่ อันมีค่าของคุณสูญเสียไปโดยการเสียบ YouTube นะครับต้องเข้ามาเสียบด้วยเป็นอันที่พึงพอใจนะครับแล้วก็เข้ามาเสียบแบบ เข้ามาชมเนี่ยนะครับ ชมแบบให้ได้ ความรู้กลับไปหรือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนตัวยงของสมพรก็จะเข้ามาอยู่ประจำนะครับอยู่ประจำก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอยู่ตลอดและก็เสมอมานะครับสมพรเน้นย้ำว่ากลไกของการตลาดทำ YouTube เนี่ยนะครับเพื่อนที่รักที่สุดนะครับจะเข้ามาชมแล้วก็แวะเวียนอยู่ประจำนะครับแต่เพื่อนที่เกลียดสมพรที่สุดเนี่ยมักจะเข้ามาติดตาม Subscribe เพื่อที่จะดูข่าวสารของสมพรเพื่อที่จะ เน้นย้ำในการมองในแง่ลบนะครับสมพรก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณแค่ชมคลิปให้เป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบสมพรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคลิปนี้นะครับถ่ายทำ ในการเดินทางนะครับเราบอกเลยนะครับในการเดินทางว่าเมฆหมอกเยอะไหมการเดินมาลำบากขนาดไหนนะครับเป็นแบบนี้นะครับคลิปหน้าสมพรจะอัปเดตราคาลงเข้าสู่บรรยากาศในร้านหรืออาจจะมีการไลฟ์สดดูเดือดยิ่งกว่านี้นะครับวันหนึ่งจะออกให้ประมาณ สี่ถึงห้า คลิปหรือไม่ก็หกคลิปเลยทีเดียวนะครับจะรันเป็นเวลาเนื่องจากสมพรทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นรันเวลาส่วนตอบคอมเมนต์สมพรจะตอบให้ช่วงกลางคืนนะครับผมช่วงกลางคืนที่เวลาเรามานอนอพักบนรถหรือว่าพักอยู่ในบ้านนะครับสมพรจะตอบให้แล้วก็ไลฟ์สดเป็นเวลาว่างพออันอันพอเหมาะพอสมควรสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่เรื่อยๆสมพรก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกข่าวเล่าสิบกันไปสำหรับ ทุกการห่วงใยและทุกการอุปการะคุณนะครับแล้วก็ใช้ นะครับสมพรก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆและก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับก็เดินทางมาสู่เวลาอันยาวนานแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี สุผู้สุคนนะครับสุขภาพพระนามัยแข็งแรงลำรวยลำรวยครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย